รู้แล้วทำไมสาเหตุเจ้าสัววิชัยแห่ง King Power จึงเสียชีวิตจากการตกเครื่องบิน สวัสดีครับ ต่วยรู้โลกรู้วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องของกรณีเหตุเครื่องบินตกนะครับซึ่งเกิดขึ้นนะฮะกรณีของคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะครับเจ้าของ King Power ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อ 6 ปีที่ผ่านมาครับล่าสุดครับเมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมานะครับศาลประเทศอังกฤษก็ได้มีการอ่านคำพิพากษาแล้วนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าได้มีการระบุนะครับว่าสาเหตุการเสียชีวิตของเจ้าสัววิชัยนะครับแล้วก็รวมไปถึงบุคคลที่อยู่บนเครื่องบิน 4 คนนั้น สาเหตุเกิดมาจากตลับลูกปืนนะครับที่ใบพัดหางของเครื่องบินแตกนะครับซึ่งนำไปสู่การล้มเหลวของระบบใบพัดหางครับก็ทำให้นะครับเฮลิคอปเตอร์เสียการควบคุม และเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับแล้วก็เป็นความบกพร่องตั้งแต่ขั้นตอนของการออกแบบเครื่องบินรุ่นนี้นะครับที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขนะครับผมซึ่งหลังจากที่ศาลอังกฤษเองนะฮะศาลเมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษเองก็ได้มีการอ่านนะฮะในเรื่องของคำพิพากษานี้ก็เป็นการระบุนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะฮะเป็นอุบัติเหตุที่มีข้อบกพร่องในการออกแบบนะครับของทางบริษัทผลิตเฮลิคอปเตอร์ก็คือเลโอนาร์โดด้วยนะครับดังนั้นหลังจากนี้ก็คงต้องดูครับว่าทางด้านของครอบครัวศรีวัฒนภานะครับแล้วก็ King Power นั้นจะมีการเรียกค่าเสียหายไปทั้งบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ไปจนถึงว่าจะมีการเรียกค่าเสียหายหรือว่าดำเนินการอย่างไรต่อไปหลังจากนี้ครับ